สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผมตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับทางช่องซักผ้ารวย Channel ครับผม อ่ามื้อนี้ครับผมแอดมินนะครับผมจะพาพี่น้องมาติดตามมือเลขของปู่หกหกหนึ่งนะครับผมพี่น้อง หลังจากงวดที่แล้วนะครับผมปู่ให้เขาทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตำแหน่งตัวเลขอาจจะ อ่าสลับกันนะครับบนไอ้สลับกันเนาะพี่น้องเนาะอ่า แต่ว่าก็ถือว่าเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามี เอฟ ซี ผมทักเขามาครับบอกว่าให้ติดตามเบิงเลขปู่หกหกหนึ่งให้นำในเด้อว่าสั่นครับผมพี่น้อง ก็เลยถือโอกาสนะครับผม มาเบิงมาติดตามนะครับผมเช็คมาให้พี่น้องนะครับผมที่รอเลขของปู่หกหกหนึ่งอยู่นะครับผม มื้อนี้นะครับผมแอดมินก็ได้ติดตามตัวเลขมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้รับชมกันนะครับผมอ่าพี่น้องท่านใดนะครับผมถ้าบ่มักบ่ชอบนะครับผมก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะครับผมเนาะ แต่ว่าพี่น้องท่านใดถ้าชื่นชอบอยากเก็บไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมก็สามารถแคปหน้าจอ หรือว่าจดใส่กระดาษไว้เด้อพี่น้องเด้อ อาเลขของปู่หกหกหนึ่งอาจจะ หลายชุดแน่นะพี่น้องเนาะแต่ว่ากะ คัดสรร หรือว่าพี่น้องเข้ามากตัวใดนะครับผม กะแคปหน้าจอไว้แล้วค่อยไปคัดสรรไปเลือก อีกที่หนึ่งก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเลขของปู่หกหกหนึ่ง อาจารย์ก็ให้มาหลายชุดเพื่อว่าให้พี่น้องเข้าได้พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะพี่น้องครับผม พี่น้องที่เขามารับชมแล้วนะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้กำลังใจทางช่องซักผ้ารวยน้ำในเด้อพี่น้องเด้อ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งครับผมจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนสำหรับแนวทางดีๆใหม่ๆ เรื่อยๆจากทางช่องซักผ้ารวยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องบางท่านก็จะว่าเออคือบ่เห็นอ่าอ่าแอดซักนะครับผม ออกไป นั่นไปนี่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็อาจจะ อยากให้พี่น้องเข้าใจนะครับผมว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่า สถานการณ์นะครับผมโควิดนะครับผมเนาะบางครั้งเฮาก็บ่สะดวกในการเดินทางนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาก็สามารถสิสื่อสารกับ อ่าพระอาจารย์หรือว่า อ่า สำนักอื่นๆพระอาจารย์ท่านอื่นได้โดยการเฮาก็ เอ่อคุยพูดคุยทางไลน์ทางหยังแล้วก็ส่งตัวเลขมานะครับเนาะอ่าแอดซักก็ มาเรียบเรียงตัวเลขให้พี่น้องเฮาอีกเทื่อนึงจังซี่นะครับผมเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะครับผมบางครั้งก็บางจังหวัดกับเฮาก็บ่สามารถสิไปได้สะดวกสบายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องเฮ็ดอ่าต้องพี่น้อง เอฟ ซี ก็ต้องเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะครับผมเนาะแต่ว่าก็ บ่ บ่ถึงกับแบบว่าสามารถสิแบบว่าบ่ให้บ่มีตัวเลขให้พี่น้องเฮาได้ติดตามได้รับชมเบิ่งนะครับผมเนาะ แอดมินก็ติดตามนะครับผมมาให้พี่น้องเฮาได้รับชมคือเก่านะครับผมเนาะ มาเบิ่งกันครับผมพี่น้องครับมาเบิ่งกันว่านะครับผมปู่หกหกหนึ่งนะครับผมงวดนี้ให้ตัวใดมาแน่ นะพี่น้องเนาะน่าสนใจบ่นะครับผมเนาะ ครับผมพี่น้องครับนี่ครับผมเป็นเลขของ อ่าปู่หกหกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งชุดบนก่อนครับผม นี่ครับผมชุดบนนะครับผมเด่นหกนะครับผมมีห้าหกนะครับผมห้าเจ็ดนะครับผมห้าแปดหกหกหกเจ็ดหกแปดนะครับผมแล้วก็เจ็ด แปดนะครับผมเจ็ดหกนะครับเจ็ดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นอ่าชุดบนครับ ส่วนชุดหลักร้อยนะครับพระอาจารย์บอกว่าเด่นสองกับเด่นแปดวสันนะครับเนาะ อันนี้เป็นชุดล่างครับผมเหล็กล่างนะพี่น้องเด้อชุดล่างครับผมเด่นแปดนะพี่น้องเนาะเด่นแปดครับแต่ว่าพระอาจารย์ก็ให้มา บนล่างนี่พระอาจารย์ให้มาอย่างละเก้าชุดนะครับผมก็มีหกสามหกสี่หกห้านะครับผมเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้านะพี่น้องเนาะ แล้วก็แปดสามแปดสี่แปดห้าครับผมนี่เป็นชุดล่างนะครับผมย้ำอีกเที่ยนึงครับผมพี่น้องเพื่อพี่น้องเขาจะฟังบ่ทันนะครับเนาะ บางครั้งอ่าแอซักอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงนะครับผมพี่น้อง อ่าบนครับเด่นหกครับผมห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดนะครับหกหกหกเจ็ดหกแปดนะครับผมเนาะ อ่าแล้วก็เจ็ดแปดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดนะครับผมพี่น้องส่วนหลักร้อยเด่นสองก็เด่นแปดนะครับผมพี่น้องส่วนล่างเด่นแปดนะครับผมก็มีหกสามหกสี่หกห้าหกเจ็ด อ่า เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับผมแล้วก็แปดสามแปดสี่แปดห้าเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผมเป็นเลขของปู อ่า หกหกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ จัดให้ตามพี่น้องตาม เอฟ ซี ที่ขอมานะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับผมขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ